ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามนะครับกับ channel รีวิวพระนะครับวันนี้นะครับพระที่ทุกท่านรอคอยมาถึงผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่คือเหรียญนั่งพานรับทรัพย์หลวงปู่สมานสุธัมโมที่พักสงฆ์เขายางหักอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับหลวงปู่สมานนะครับปัจจุบันนะท่านอายุเก้าสิบเอ็ดปีนะครับท่านเป็นศิษย์เอกสืบสายพุทธาคมหลวงพ่อสุดแห่งวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาครครับนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นรายการลุ้นเนื้อสร้างน้อยนะครับแค่เจ็ดสิบเก้าลังหรือ เจ็ดพันเก้าร้อย เหรียญนะครับเปิดแบ่งปันที่ลุ้นละสี่ร้อยบาทนะครับจัดส่งฟรีสามลุ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทจัดส่งฟรีนะครับแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้ยอดจองเต็มหรือยังนะไม่รู้ว่าเหลือเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคนสั่งจองเข้ามาเยอะมากๆนะสำหรับรุ่นนี้นี่คือเหรียญนั่งพานรุ่นแรกนะครับนี่คือเนื้อเงินรายการแถมยกลังนะฮะซึ่งมาในกล่องของ พี เอส จี เอ ก็คือคุณป๋องสุพรรณนะแต่ว่ามีมีคนจองไปแล้วนะฮะเนื้อเงินรายการแถมยกลังนะครับจะเป็นเนื้อเงินลงยาขอบฟ้านะฮะลงยาแดงนะฮะลงยาแดงลงยาขอบฟ้านะฮะป๋องสุพรรณการันตีนะครับรุ่นนี้เขาการันตีเนื้อเงินให้ลุ้นในลังถึงสองเหรียญนะครับแล้วก็การันตีเนื้อนวะโลหะให้ลุ้นสองเหรียญนะฮะต้องบอกว่าคุ้มสุดๆนะครับอ่ะก่อนอื่นขออนุญาตเก็บรายการแถมยกลังไว้ก่อนนะครับไม่ขอไม่เก็บไม่แกะนะฮะเพราะว่าลูกค้าจองไปแล้วเดี๋ยวให้เขาไปแกะดูไปแกะลุ้นกันเรานะครับขออนุญาตฮะทำการ แกะลังนะครับคระเนื้อนะครับให้ท่านชมนะครับนี่คือ รายการลุ้นเนื้อนะครับ เพิ่งปลุกเสกเสร็จนะครับ ปลุกเสกเสร็จนะฮะหยกหยกนะครับนะ เป็นที่ร้อนแรงสุดๆตอนนี้นะหลวงปู่สมานสุธัมโม นะครับเปิดขึ้นมาด้านในนะครับ อ่านี่เลยนะฮะกล่องนะครับไม่มี อ่าใบรายการมาด้วยนะไม่มีใบรายการนะฮะ นะครับไม่มีการทำตำหนิเนื้อเงินนะลูกค้านะไม่มีการรัดหนังยางอ่ะ ขอเช็คดูอีกทีเพื่อความชัดเจนนะครับ นะฮะ นะครับไม่มีการทำตำหนิเนาะ ชัดเจนนะครับอ่ะโอเคนะฮะขั้นตอนต่อไปนะครับผมขออนุญาตนะทำการ คละเนื้อเลยนะครับเพื่อความชัดเจนนะครับในการเข้าหาวัตถุมงคลนะครับ ขออนุญาตทำการคละเนื้อเลยนะครับนี่เลยนะลูกค้านะ นี่เลยนะครับนี่ คละเนื้อให้ทุกท่านชมนะครับนะนี่เลยชัดเจนนะครับเพื่อความชัดเจนในการเช่าหาวัตถุมงคลนะขออนุญาตทำการคละเนื้อเลยนะครับ อ่านี่นะฮะ เรามาลุ้นกันว่านะครับเนื้อเงินสองเหรียญนวะสองเหรียญนั้นจะไปอยู่ที่ใครนะต้องบอกว่าหลวงปู่สมานนะครับท่านเป็นสายเหนียวนะครับสายเหนียวแห่งจังหวัดราชบุรีนะฮะ คงปฏิเสธไม่ได้นะครับนะในประเทศไทยของเรานี้นะคงไม่มีใครไม่รู้จักหลวงพ่อสุดแห่งวัดกาหลงนะครับ สายเหนียวเจ้าเจ้าตำรับยันตะก้ออันโด่งดังนะครับนี่คือหลวงปู่สมานนะครับซึ่งท่านเป็นศิษย์เอกนะของ หลวงพ่อสุดแห่งวัดกาหลงนะครับ นี่คือเหรียญนั่งพานรุ่นแรกนะครับวัตถุประสงค์ในการจะสร้างนะครับเพื่อร่วมก่อสร้างนะฮะศาลาการเปรียญนะที่พักสงฆ์เขายางหักจังหวัดราชบุรีนะครับร่วมบุญใหญ่ไปด้วยกันนะครับนะ เพียงรุ่นละสี่ร้อยบาทนะครับแต่ผมไม่ทราบว่าเหลือจำนวนเท่าไหร่นะใครอยากจะเช่าบูชาก็ติดต่อเข้ามานะครับผมจะแจ้งรายละเอียดในการร่วมบุญติดต่อเช่าบูชานะครับไว้ที่หน้าจอนะครับโอเค นะครากันพอหอมปากหอมคอลูกค้านะครับ อ่าพอหอมปากหอมคอนะครับโอเคประมาณนี้นะครับอ่ะผมขออนุญาตนะทำการ แกะลุ้นเนื้อให้ทุกท่านชมนะสักหนึ่งลุ้นแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมไม่กล้าแกะเยอะผมไม่รู้ว่า รายการลุ้นเหลือเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ว่าจะได้เนื้ออะไรนะครับ ลุ้นเลยนะครับ โอ้โหแบ็คโรเดียมครับลายทองครับ รายการที่แปด เลขเก้าสิบเก้าครับโอ้โห ลูกค้า มือแม่นนะ มือแม่นมากครับโอ้โห ดูฮะชัดเจนไหมครับแบ็คโรเดียมครับ นะดูครับ เลขเก้าสิบเก้าครับโอ้โหลูกค้า สวยมากนะครับดู สวยไหมฮะโอ้โหอย่างสวยครับ ดูเหรียญครับด้านหลังเป็นยันหมูทองแดงครับสายเหนียวเขารู้กันดีครับนะนี่ ตอนนี้อยู่เมืองนอกดังมากตอนนี้นะเขาเล่นกันรุ่นเป็นพันนะครับต้องบอกก่อนนะหลวงปู่สมานร้อนแรงมากนะครับนะบอกไว้ก่อนนะองค์นี้เลขเก้าเก้านะครับนะใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันนะครับติดต่อเข้ามาพูดคุยกันอ่าขออนุญาตเก็บเข้า ตู้ผมก่อนนะครับอ่ะโอเคนะฮะผมขออนุญาตไปแปะหมายเลข number นะครับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสักครู่เดี๋ยวครับ ผมได้ทำการแปะหมายเลข number หนึ่งถึงหนึ่งร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านไหนที่เลือกเบอร์ไว้แล้วนะครับผมก็จะหยิบส่งให้นะครับตามเบอร์ที่ท่านเลือกนะครับส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้เลือกเบอร์นะครับผมขออนุญาตนะทำการ หยิบสุ่มนะฮะส่งให้เลยนะครับเพื่อความรวดเร็วนะครับในการจัดส่งวัตถุมงคลนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู อ่าเหรียญที่ผมแกะได้เมื่อสักครู่นี้นะครับนี่คือเนื้อแบ็คโรเดียมนะครับแบ็คโรเดียมลายเงินนะครับลายเงินสวยๆเลย นะครับนะฮะนี่คือรายการที่แปดนะครับ สร้างหนึ่งร้อยห้าสิบแปดเหรียญครับลูกค้า โอ้โห ดูนะลูกค้า สวยมากนะครับนี่คือแบ็คโรเดียมลายทองนะครับ นะเป็นเหรียญนั่งพาน นะหลวงปู่สมานนะฮะนั่งบนพานนะใต้ฐานซ้ายขวานะฮะนี่ ก็จะเป็นพญาหมูป่าเขี้ยวตันนะซึ่งบ่งบอกในทางสายเหนียวคงกระพันชาตรีอยู่แล้วนะด้านหลังนี่ลูกค้าชัดเจนเลยเห็นไหม นี่คือยันหมูทองแดงนะครับเลขเก้าสิบเก้าต่อโค้ดชอช้างนะครับ แล้วหมูต้องเป็นหมูอ้าปากด้วยนะ หลวงปู่สมานท่านบอกว่าเหนียวสุดๆนะครับบอกไว้ก่อนนะนี่ลูกค้าเห็นไหม นะครับนั่งพานนะนี่ก็เป็นสิงคู่นะครับ ด้านล่างก็มีคำว่ามหาอำนาจโชคลาภบารมีนะครับนะด้านบนก็ยกซุ้มพระพุทธนะครับ นะหลังหลวงปู่สมานก็จะเป็นรัศมีนะฮะอ่ะเดี๋ยว ส่องความสวยท่านชมกันหน่อยนะครับ หลายท่านอยากจะเห็นหน้าหลวงปู่ชัดๆนะครับอ่า ไม่ว่ากันนะฮะดูความสวยนะครับ โอ้โหลูกค้า เหรียญมีชีวิตนะครับนะต้องบอกว่างานละเอียดมากนะครับสุดๆนะนี่ ดูหน้าหลวงปู่สมานครับ ยกซุ้มพระพุทธครับ ดูนิ้วมือนิ้วเท้าเห็นยันเห็นยันเล็บมือ เห็นยันเล็บมือเล็บเท้านะคมชัดมากนะสิงคู่นะ นะสวยงามมากนี่สิงคู่นะครับนั่งพาน ด้านล่างก็เป็นนะพญาหมูป่าเขี้ยวตันนะมหาอำนาจโชคลาภบารมี ดูลูกค้าดู เอียงซ้ายเอียงขวาให้ดู จมูกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสวยๆเลยฮะเป็นไงฮะ ด้านหลังครับยันหมูทองแดงครับ เป็นไงลูกค้า สวยงามคมชัด นี่ด้านบนเป็น ยันพุทธซ้อนนะยันนโมพุทธายะตัวเล็กๆนะครับ ต่อโค้ดชอช้าง เลขเก้าสิบเก้าครับอ่าหลวงปู่สมานสุธรรมโมนะฮะ ที่พักสงฆ์เขายางหักจังหวัดราชบุรีปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับอ่า เหรียญนี้นะครับบอกคำเดียวนะครับสวยมาก เนื้อแบล็กโรเดียม ลายทองนะครับแบล็กโรเดียมลายทองนะเลขเก้าสิบเก้านะครับ เป็นเลขมหามงคลใครที่บูชาไปจะมีแต่ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงานความรักการเงินทุกอย่างกิจการค้าขายดีมีแต่เจริญก้าวหน้าใครอยากจะบูชาไว้เหรียญนี้ เนื้อแบล็กโรเดียมนะครับลายทองสวยๆเลขเก้าสิบเก้าเปิดให้ที่ หนึ่งพัน บาทนะส่งฟรี ท่านไหนจะโอนก็ได้ส่งฟรีหรือจะเก็บเงินปลายทางผมก็ส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่บวกเพิ่มนะผมจะแจ้งรายละเอียดในการติดต่อเช่าบูชาไว้ที่หน้าจอนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับกับเหรียญนั่งพานรับทรัพย์รุ่นแรกหลวงปู่สมานสุธรรมโม ที่พักสงฆ์เขายางหักอำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรีศิษย์เอก ผู้สืบสายพุทธาคม หลวงพ่อสุดแห่งวัดกาหลงสำหรับวันนี้สวัสดีครับ